จำคุกอดีตนายกรัฐมนตรีจากการรัฐประหารในฟิจิแล้วนะครับในข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ข่าวใหญ่ในสนามการเมืองฟิจิวินาทีนี้คงไม่พ้นคำพิพากษาศาลฎีกาในกรุงซูวาเมืองหลวงของฟิจิ ตัดสินให้แฟรงก์ ไบนิมารามาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจยาวนานถึง 15 ปี ให้จำคุก 1 ปีเต็มจากกรณีที่เขาสั่งตำรวจ ไม่ให้สอบสวนการทุจริตคอร์รัปชันภายในมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่าง South Pacific ซึ่งเคสแบบนี้ถือเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ แฟรงก์เองเคยเป็นผู้นำที่มีประวัติในเรื่องของการปลุกปั่นยุยงให้เกิดการรัฐประหารโค่นล้มนายกคนเก่าเมื่อปี 2006 ที่ผ่านมา ก่อนที่เขาเองจะดำรงตำแหน่งนายกคนใหม่ ขอเวลาอีกไม่นานสัญญาจะคืนประชาธิปไตยให้กับฟิจิ แต่ก็มีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อว่าฟิจิเฟิร์สชนะการเลือกตั้งถึง 2 ครั้งก่อนที่จะพ่ายการเลือกตั้งให้กับสิทธิเวนีราบูก้านายกฟิจิคนปัจจุบันเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาครับ